นะคะแต่หัวใจสำคัญคือวันนี้คนในพื้นที่บอกว่าอยากจะมีส่วนในการออกมาปกป้องฐานทรัพยากร สิ่งแวดล้อม นี่เป็นประเด็นสำคัญที่เราย้ำมาตั้งแต่ต้นรายการของงานมลายูลายาปีนี้ค่ะ ดังนั้นจะชวนดูหนึ่งในความเคลื่อนไหวในพื้นที่ชายแดนใต้นะคะเกี่ยวกับเรื่องฐานทรัพยากร
ค่ะ
เมื่อวันที่ 1 เมษายนค่ะ มีภาพของเครือข่ายพิทักษ์สายน้ำปัตตานี และตัวแทนประชาชนในพื้นที่อำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลานะคะ เขาไปรวมตัวกันแล้วใส่ชุดมลายูด้วยค่ะ ออกมาแสดงเจตจำนงเกี่ยวกับการคัดค้านโครงการประตูระบายน้ำกงปีดังนะคะ เพราะมองว่าโครงการประตูระบายน้ำกงปีนังที่ว่าไม่ได้ตอบโจทย์การรักษานิเวศค่ะ
หากกรมชลประทานยังดื้อดึงที่จะดำเนินโครงการต่อไป โดยไม่ฟังเหตุผลและขอทักท้วงที่ทางเครือข่ายได้ยื่นเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปก่อนหน้านี้แล้ว ทางเครือข่ายพิทักษ์สายน้ำปัตตานีขอประกาศยกระดับการคัดค้านโครงการ โดยการระดมมวลชนเพื่อเดินทางไปยังทำเนียบรัฐบาล เพื่อ หยุดยั้งการวินาศกรรมระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ลำน้ำกรงปีนัง
เป็นการแสดงออกคนในพื้นที่ที่อยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับโครงการที่ในมุมของรัฐอาจจะมองว่าพัฒนาแต่ในมุมคนพื้นที่บอกโหบริบทมันเปลี่ยนละ
ค่ะ
อยากที่จะได้การตอบโจทย์ในรูปแบบอื่นนะคะ โครงการนี้ค่ะ คนในพื้นที่แสดงความคิดเห็นร่วมคัดค้านมาตั้งแต่ปี 61 ค่ะและการจัดประชุมปฐมนิเทศโครงการงานจ้างสำรวจออกแบบประตูระบายน้ำกงปีนังโดยบริษัทเอกชนและกรมชลประทาน ซึ่งเกิดขึ้นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มีประชาชนกว่า 400 คน ไปแสดงเจตจำนงในเวทีบอกไม่เห็นด้วย เนื่องจากกระบวนการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม หรือที่เราเรียกย่อๆกันว่า EIA ยังขาดการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียค่ะ ประชาชนผู้ที่ใช้ประโยชน์แม่น้ำยังไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมมากนักนะคะ ก็เลยมีการขยับเรื่องนี้แล้วก็มีข้อเสนอ 3 ข้อ 1 คือขอให้ยกเลิกโครงการคอนกรีตขวางลำน้ำขนาดใหญ่ หรือที่เราเรียกกันว่าประตูระบายน้ำกงปีนังจังหวัดยะลา 2 คือชาวบ้านบอกยกเลิกได้ไหมแผนโครงการเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำปัตตานีที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2510 คือมันนานแล้ว
ค่ะ
และอาจจะไม่ตอบสนองปัญหาบริบทการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ในปัจจุบัน และ 3 คือขอให้รัฐบาลปรับเปลี่ยนแนวทางการจัดการน้ำด้วยคอนกรีตมาสู่แนวทางสายน้ำสีเขียวหรือว่า Green River นะคะ ซึ่งจริงๆ เป็นหลักสากลที่เขาใช้แบบ Nature Based Solution นะคุณผู้ชม ตอนนี้ทั่วโลกสนใจมาก
ค่ะ
สภาพอากาศแปรปรวนสนใจเรื่องการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้ธรรมชาติบำบัด
อืม
เหมือนกันค่ะ Green River ก็คืออาจจะไม่ใช้คอนกรีต แต่ใช้รูปแบบอื่นๆ ในการจัดการลำน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศและชีวภาพของลำน้ำค่ะ
คือเท่าที่เราคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับในเรื่องของการว่าถ้าสมมติว่าไม่เอาโครงการที่รัฐเสนอมาให้เนี่ยเราจะ เอายังไงกับการแม่น้ำปัตตานีชาวบ้านส่วนใหญ่ก็บอกว่าคือแม่น้ำมันก็อยู่ดีของมันอยู่แล้ว มันมีต้นไม้มันมีความสัมพันธ์ระหว่าง น้ำต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วก็เห็นชาวบ้านบอกว่าเหมือนน้ำก็ต้องพึ่งพาต้นไม้ต้นไม้ก็ต้องพึ่งพาน้ำซึ่งมันก็ตรงกับหลักการสายน้ำสีเขียวที่เราพยายามเสนอ ต่อกรมชลประทานตลอดครับคือเราพยายามให้ มีการจัดการสายน้ำที่มันไม่ทำลายนิเวศดั้งเดิมครับอาทิเช่นหนึ่งที่เราเสนอไปคือถ้าสมมติหลักการจริงๆคือต้องรักษาป่าต้นน้ำแต่ฝั่งกรมปีน้ำมันก่อนจะไม่ใช่ป่าต้นน้ำแต่มันเป็นป่าที่อยู่ริมตลิ่งเพราะว่าป่าเหล่านี้มันก็มีการคายน้ำในช่วงที่มันเป็นฤดูแล้งที่ช่วงที่มันน้ำลดครับชาวบ้านเล่ามาอย่างนี้แล้วก็ เราพยายามเสนอว่า ต้องลด การจัดการน้ำด้วยคอนกรีตเพราะว่ามันเราก็เห็นมาหลายที่ว่าพอมีคอนกรีตมาปุ๊บสายน้ำมันก็ บางสายน้ำมันแห้งไปเลยครับเพราะว่ามันจะเป็นที่จะต้องรอน้ำแค่น้ำฝนมา แล้วก็จากนั้นก็เราก็พยายามบอกว่าให้ใช้ความรู้ทางนิเวศนะครับมันเป็นแกนสารในการจัดการลำน้ำนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการคือพยายามให้ชุมชนจัดการสายน้ำด้วยตนเองครับว่าชุมชน เขามีภูมิปัญญายังไงบ้างอันนี้ที่เราพยายามสื่อสารไปยังหน่วยงานกรมชลประทานตลอด
พูดถึงโครงการประตูระบายน้ำกงปีนังอะค่ะที่ยะลางบประมาณไม่น้อยเลย 3,500 ล้านบาทนะคะจะสร้างประตูระบายน้ำ8 บานเลยค่ะความกว้าง 88 เมตร สูง 8 เมตร ยาว 80 เมตร กั้นแม่น้ำปัตตานีแล้วก็กงปีนังนะคะเป้าหมายแน่นอนเพื่อบริหารจัดการลุ่มน้ำแต่คนในพื้นที่ก็อยากจะสะท้อนเสียงว่าเขามีวิธีคิดแล้วก็ข้อเสนอในการจัดการลุ่มน้ำอีกแบบหนึ่งนะคะนี่คงเป็นภาพหนึ่งในการสะท้อนความพยายามของชาวมลายูในพื้นที่ที่อยากจะมีส่วนร่วมในการจัดการแล้วก็ปกป้องฐานทรัพยากรค่ะ
ขยับมาที่นราธิวาสนะคะที่นั่นก็มีความพยายามเช่นเดียวกันนะคะในการรักษาฐานทรัพยากรปกป้องนิเวศแล้วก็วิถีในพื้นที่นะคะก็มีโครงการที่สำคัญสำคัญนะคะที่ต้องการฟื้นนาร้างแต่โจทย์ที่สำคัญค่ะก็คือเรื่องของในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ค่าแรงถือว่าถูกมากบวกกับสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนั่นกลายเป็นว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาเราเห็นภาพคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะวัยแรงงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มุ่งหน้าไปทำงานที่มาเลเซียจำนวนนาข้าวในพื้นที่ก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดค่ะถ้าไปดูในพื้นที่นะคะก็จะเห็นว่าการทำนาข้าวในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสถือว่าเป็นวิถีค่ะที่ถูกส่งต่อกันมาจากบรรพบุรุษชาวนาสูงวัยที่นั่นก็เล่านะคะว่าการปลูกข้าวเป็นเรื่องของความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยเป็นการสั่งเสียของคนรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นยายที่ไม่ให้ละทิ้งเรื่องของการทำนาปลูกข้าวการทำนาจึงถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปกป้องภูเขา สร้างความมั่นคงของระบบชีวิตทั้งหมด ผ่านมาประมาณ 5 ปีกว่าๆนะคะ ก็ในพื้นที่เนี่ยก็จะเห็นว่า พื้นที่นาลดน้อยลงไป ก็เริ่มที่จะมีโครงการฟื้นฟูนาร้าง เพื่อที่จะดึงดูดนำคนรุ่นใหม่ กลับเข้ามาฟื้นฟูพื้นที่นาของครอบครัวตัวเอง แต่ว่าต้องยอมรับนะคะว่าเป็นโครงการที่ไม่ง่าย แล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วน เนื่องจากในพื้นที่ยังถูกนิยามโดยภาครัฐนะคะว่าเป็นพื้นที่ความมั่นคง ผลของการฟื้นนาร้างก็ทำให้วันนี้ สามารถผลิตอาหารกลางวันให้สำหรับเด็กๆ ในโรงเรียนมารายูได้ค่ะ แล้วก็ยังมีการขยับขยายสร้างยุ้งฉางสำหรับเก็บผลผลิตได้มากยิ่งขึ้น ปัจจุบันสามารถฟื้นฟูนาร้างได้แล้ว 17 ไร่นะคะ ได้ผลผลิตเฉลี่ย 50 กระสอบต่อปีค่ะ
นั่นเป็นภาพกิจกรรมในพื้นที่ที่เกี่ยวเนื่องกับ คีย์หลักสำคัญหรือว่าหัวใจสำคัญของงานมลายูลายาปีนี้ที่พูดถึงเรื่องการปกป้องฐานทรัพยากรนะคะแล้วก็พาไปดูให้เห็นในหลาย ๆ พื้นที่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งค่ะ